ชนะเลิศรางวัลอันดับที่หนึ่งเว็บแว้นสูบนอนหกหกชักห้าช่างร้อยสิบห้าโลเห็นบอกว่าจะทำสองระบบจริงไหม
จริงครับ เพราะผมเคยทำรถเป็นหัวฉีดมาแล้วครับรถแข่งในสนาม
อุ้ย สมมติลูกค้าจะเอารถมาทำอย่างเงี้ยระบบสองระบบอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ราคานี้ยืนเท่าไหร่เริ่มต้นเลย
ก็สองหมื่นห้าครับ
คันนี้วิ่งเท่าไหร่หน้าใหม่
จมแน่นอนครับ
จมแน่นอน สวัสดีครับผม เอสโมโต Thailand ครับวันนี้ผมอยู่ที่หาดใหญ่นะครับวันนี้มาที่ร้านช่างคนหนึ่งนะครับนี่อยู่ข้างพีเอ็นแล้วครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ช่างเอกหาดใหญ่ครับ
ช่างเอกหาดใหญ่เขาบอกคนคนนี้ทำรถรถแรงได้ยินข่าวว่าแว่วๆไม่อยู่อยู่อยู่หัวอะไรนะพี่รถ
พวกสองจังหวะ ทีอาร์ ครับ
สองจังหวะเลยเหรอ
ครับ
ได้ยินข่าวคันนี้มาจากพี่เปิ้ลนะครับเจ้าของ เจ อาร์ สองล้านห้าแสนวิวนะครับก็เลยมาตามคำเรียกร้องของพี่เปิ้ลว่าคันนี้สุดจริงสไตล์เป็นแบบนี้ฮะท่านผู้ชมออกจาก clean clean นะฮะเห็นบอกว่าปั้นคันนี้ไว้ไปวิ่งทริปเท่านั้น
ครับผม
ทำไมต้องแบบปั้นรถโหดอะไรขนาดนี้
ก็ผมถนัดในรถสี่จังหวะอยู่แล้วครับ
ดูดูถ้วยแชมป์นะฮะเต็มไปหมดเลยคนนี้ไม่ธรรมดาแชมป์รายการ NGO ของภาคใต้
ครับผม
ต้องบอกอย่างนั้นรุ่นอะไรพี่
สูบนอนแวนโอเพนครับ
ช่างเอกเดี๋ยวเราพาไปดูรถโหดคันนี้ครับภายนอกมันหลอกตายจริงๆครับท่านผู้ชมไปดูรถกันเลยโอเคครับช่างเอกเดี๋ยวเราพาไปดูรถกันเลยนี่ท่านผู้ชม
ครับผม
ช่างเอกทำอะไรบ้างหมดหมดไปเท่าไหร่คันนี้
สภาพกับตัวเครื่องก็อยู่ประมาณห้าหมื่นกว่า
ใช่ ต้องมีดีแน่นอนดียังไงเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันกลางๆคลิปนะครับว่ามีอะไรบ้างช่างเอกพามาดูรถกันหน่อยครับไล่อะไรบ้างทำอะไรบ้างครับส่วนอะไรภายนอก
ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ปั๊มเบิร์นฐานดำครับ
ฐานดำ
ครับ
ครับผมตุ้มปลายแฮนด์
ครับผม เป็นของนคมครับ
น็อต นักคมน็อตซิ่งนะฮะราคาเท่าไหร่พี่ตัวนี้
ก็อยู่ประมาณสี่ร้อยบาทครับ
สี่ร้อยกว่าบาทอาจจะมีเสียงนกเยอะนะครับดูกรงก่อนนะไม่รู้นกอะไรใหญ่มากคันนี้มีคลัสครับท่านผู้ชม โอ้โหคิดถึงน้องโมโตสีเดียวกันเลยพี่แต่ความแรงสู้ของช่างเอกไม่ได้แน่นอน <laughs> พูดน้อยแต่ต่อยหนักครับคนนี้บอกเลยเอ้าช่างเอกมีอะไรครับ มีอะไรอีกมีอะไรอีก นี่นี่เดิมๆหมดเลยเหรอ
ครับ ภายนอกไม่มีอะไรครับ
ไม่ไม่ได้ทำภายนอกเลยฮะ
ครับ
นิดนึงนิดนึงช่างเอกมาทางนี้
เอา
ขอบล้อหน่อยครับ
ก็ล้อล้อมูลาดครับ
โมลาด
ครับ
สีเขียว
ครับผม ยาง ไอ อาร์ ซี ครับ
ครับผมห้าหมื่นนี้หมดในเครื่องเท่าไหร่พี่
ประมาณสามหมื่นนะครับ
นี่ขนาดทำเองนะ
ครับ นี่ทำเองรถผมด้วยครับ
ครับไปช่างเอกมีอะไรฝั่งนี้ก็อาจจะเป็นดุมดุมเดิมทำสีแล้วฮะแล้วก็มีน็อตนคมด้วยนะครับ
ดุมเดิมครับ ครับ
ยางหน้าเท่าไหร่ครับ ไอ อาร์ ซี Wing
สองสองห้าครับ
สองสองห้านะครับโอเคอันนี้ก็สภาพหมกมาก แน่ เนี่ยครับอะไรจ่าข้อซิ่งอ่ะ
ก็ช่างทำเข้าอย่างครับ
อ๋อไม่ใช่จ่าตำรวจนะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะนึกว่าตำรวจทำ <laughs> ต่อไปครับช่างเอกมีอะไรฝั่งนี้โช้คหลังเลย
โชคหลังโอเคดีครับเป็นของโอเคดี
ใช้ดีไหมฮะ
ก็โอเคครับ โอเคดี
ซับดี
ครับผม
ต่อไปเลยช่างเอกพูดน้อยอ่ะ
ครับ
สวยงามเดิม
สีงามเดิมครับ
เก็บสี
ครับผม
นี่สภาพเห็นนะฮะสนิมสนามนะเนี่ยสภาพที่ผมบอกเลยก่อนทำนี้น่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆรถผมแน่เลยใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ
สภาพไม่ได้สวยหรูเลย มีอะไรอีกสเตอร์หน้าหลังผมถามหน่อย
ท่อครับ ครับ
แรงๆแบบนี้สเตอร์หน้าหลังเท่าไหร่เนี่ย
สิบห้ายี่สิบหกครับ
ที่ไปวิ่งวันนั้นน่ะนะ
ครับสิบห้ายี่สิบหกครับ
มีหางปงหางปลาเป็นของนาคมหมดเลย
ครับผม
ครับผม งานเลดขาตั้ง จะถูกจะแพงก็ต้องบ่อแดงไว้ก่อนนะนะ บ่อแดงของอะไรครับ ช่างเอก
ไม่มีของอะไรครับ
งานทั่วไป
ครับ
แหม่น่าใส่โลโก้ช่างเอกนะตรงนี้นะ ช่างเอกขาดใหญ่ทำไม
ท่อพี่ท่อท่อท่อขาดไม่ได้
เอาเอาเอาท่อนะ ท่อนี้ก็คือน้าหนูครับ น้าหนูก็เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ช่องแล้วครับตอนนี้เอาท่อนี้เป็นท่อของน้าหนู
ครับ
ทั้งใบเลยเหรอฮะ
ทั้งใบเลยครับ
ขอท่อด้วย
ครับผม
โอ้โห นี่งานเพจครับน้าหนูยิงแต่ผมไม่ค่อยเห็นเพจของน้าหนูยิงแบบนี้เนาะ
นี่เป็นตัวใหม่ครับ
ตัวใหม่แล้ว
ครับ
เท่าไหร่พี่
เพราะแกแกสปอนเซอร์หลักผมอยู่แล้วครับ
อ๋อแต่น้าหนูบอกว่าเงียบได้เงียบนะช่วงนี้นี่เดินคอท่อเหมือนเอารถไปจอดเลยอ่ะพี่เอก
ไม่ครับเขาก็จัดมาให้ตามสเปคเครื่องยนต์อยู่แล้วครับ
โอเคเนี่ยฮะใบนี้เท่าไหร่ครับพี่เอก
ไอ้นี้ก็อยู่ประมาณสามพันต้นๆครับ
สามพันต้น
ครับผม
ที่นี่ขายด้วยไหม
ขายครับ
ขาย หลังร้านหลังไม้นะฮะท่านผู้ชมไปเจิดไปเจอไม่ได้แล้วก็กันร้อนเป็นงาน
ครับ
ไดสีทั่วไปเนาะ
ครับผม
ไดสีทั่วไปรถตะคมเหมือนเดิมครับผม ก็ภายนอกก็ประมาณนี้ครับ ยางหลังก็จะเป็น ไอ อาร์ ซี Wing นะครับไซส์เท่าไหร่พี่
ห้าสิบร้อยครับ
ห้าสิบทับร้อยนะครับหมดแล้ว
ครับผมภายนอกไม่มีอะไรมากครับ
เฮ้ยมันหมดเร็วจังเลยพี่ใต้เบาะมีอะไรไหม
มีครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมฮะที่บอกว่าจัดจ้านคืออะไรอ่ะ
กล่อง เอ พี ไอ ครับ
ไม่ใช่สนิมแล้วครับ เอ พี ไอ Standalone แม่ พี่เอกเป็น tuner ด้วยปะ
ไม่ครับ
ไม่เวลาจูนกล่องนี้จูนที่ไหนครับที่นี่
มีคนจูนประจำร้านครับ
อ๋อมีช่างประจำเลย
ครับ
โอเคครับผม
จอร์จจุนม่วงครับ
ฮะ
จอร์จครับ
จอร์จจูนมั่ว
ครับผม
โอ้โหชื่อ โคตรกลัวนะโอเคพี่เอกคันนี้วิ่งเท่าไหร่หน้าใหม่ผมผมไม่ไปเครื่องก่อนนะ
ครับ
วันนั้นที่วิ่งอ่ะมีตีกลับไหม
<laughs> ไม่ได้มองเลยครับตอนนั้นแต่จมแน่นอนครับ
ไม่ได้มอง จมแน่นอนไม่มีนะประมาณอารมณ์เข็มอยู่ร้อยหกแล้วตีอยู่เงี้ย
<laughs>
ไปไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
โอเคช่างเอกมาทางนี้พี่มาทางนี้มาดูที่เครื่องกันเลยครับ
เครื่องยนต์หนูชักห้าครับ
ฮะ
เครื่องยนต์หนูชักห้า
หกหกชักห้าไว้ออกทริปเนี่ยนะ
ครับผม เรือนซี
อุ้ย
บี สองร้อยห้าสิบ
เรือน ซี บี สองร้อยห้าสิบด้วยท่านผู้ชม มีอะไรอีกพี่ที่ผมต้องรู้
ก็ โหชักห้าเต็มอะครับ
เต็มระบบระบบอะไรพี่เขาบอกลูกลูกใหญ่ดันไกลไม่ค่อยจะได้อะ
ครับผม ก็วันนั้นไปกลับเกือบสองร้อยกิโลครับ
ไปไหนพี่
ก่อใหญ่ครับ
ไปพวกช่างลานเหรอ
ครับผม
ก็เอาคันนี้ไปเอาพวกเอาสองที
ครับผม ครับผม
เราสี่จังหวะเฉย
ครับคันเดียวในกลุ่มครับ
แน่มีปัญหาอะไรไหมพี่ตรงนี้
ขี่ไปกลับสบายครับ
นี่ทำนานนี่ครับ
ยังไม่นานครับ
ยังไม่นานโอ้แต่วิ่งสองร้อยโลไปกลับนี้สบายเลยนะ
ครับ
แช่ตลอดไหมพี่
ตลอดครับอยู่หน้าตลอดครับ
โอ้ ผมรู้ว่าไปกับสองจังหวะนี้บ้าพลังทุกคน <laughs> จะไปหน่อมแนมไม่ได้นะ
ครับ
ผมเห็นคลิปช่างลานแล้วแหละ <laughs> โอ้โหอ้าวมีอะไรอีกพี่แคมเคิมเป็นของค่ายไหนครับ
แฮมเคิมของ เอ็ม แซด ช่างหมูสระบุรีครับ
ของค่ายนี้ดียังไงพี่
ก็ดียังไงก็ผมใช้มานานครับเกือบสิบปีแล้วอยู่ด้วยกัน
ในสนาม
ในสนามแข่ง
ตัวเท่าไหร่ครับถ้าถ้าเกิดว่าจำหน่ายทั่วไปเนี่ย
ตัวละพันสองครับ
เป็นแคมสนามเลย
ครับผม
มีราคาเดียวเลยครับช่างเอก
ครับผม
ราคาเดียวนะฮะ
ครับ
ใครสนใจก็สกิดนะครับท้ายคลิปนะฮะมีอะไรอีกครับ <laughs> ที่ผมต้องรู้
ก็ ข้อเหวี่ยงต้องยกให้ลกตึงสักคงครับ
สักคอหงครับโอเคต่อไป
ครับผม หัวฉีดสิบรูครับน้ำมัน อี แปดห้า
หัวฉีดสิบรูน้ำมัน
ครับ
อี แปดห้า
ครับ
อี แปดห้า ยังพอหาได้เหรอพี่เวลาไปออกทริปอย่างเงี้ยบางปั๊มเขาไม่มีแล้วนะ
ก็ซื้อตั้งไว้ครับพาไป
อ๋อใส่ไปด้วย
ครับผม
เห็นบอกว่าจะทำสองระบบจริงไหม
จริงครับ
คันนี้นะครับ
ครับ
งบเท่าไหร่พี่สองระบบ
พออยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาทครับ
กับใคร
ผมทำเองครับเพราะผมเคยทำรถเป็นหัวฉีดมาแล้วครับรถแข่งในสนาม
อุ้ย
หกชักห้า
อ๋อก็เคยมีมีรถของตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
สบายสิพี่อย่างนี้สมมติลูกค้าจะเอารถมาทำอย่างเงี้ยระบบสองระบบอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ราคานี้ยืนเท่าไหร่เริ่มต้นเลย
ก็สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้า
ครับ
ไม่มากไม่มาย
ครับ
มี
ราคาคนใต้ครับ
ราคา <laughs> ครับผม
เศรษฐกิจแบบนี้
โอ้โหอีกนิดนึงครับผมแอบเห็นปั๊มหน้าของสวิต
ครับ
เอ่อตัวนี้เท่าไหร่พี่สวยจัง
ตัวนี้ตัวธรรมดาครับพันกว่าบาทเองครับ
พันกว่าบาท
ครับผม
จานนะฮะ สวิตเหมือนกัน
ครับ
เท่าไหร่พี่จานตัวนี้
จานตัวนี้ก็อยู่พันกว่าบาทครับ
พันกว่าบาท
ครับ
ข้างหน้านี้ต้องเน้นแท้หน่อย ระบบเบรกต้องดีครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ใครอยากได้แบบนี้สองระบบช่างเอกก็ทำได้ครับที่ภาคใต้เรามีแล้วฮะไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าแรกหรือเปล่าพี่เอก
ใช่ครับ
ผมผมเพิ่งถ่ายแล้วผมเพิ่งเห็นช่างช่างเอกนี่แหละของ
เพราะผมทำในโตอยู่แล้วครับเมื่อก่อนรถในสนามเป็นรถหัวฉีด
ครับผม
แข่งในสนามคือระบบในโตอยู่แล้วครับ
ไม่พูดมาก
ครับ
คนเขาบอกว่าคนเก่งอ่ะแอบ <laughs> ดูถ้วยดิครับท่านผู้ชมไม่ได้อวยนะครับข้างหลังนั้นล้นไม่หมดเลยถ้วยไหนงาน NGO ให้ผมดูหน่อยได้ไหม อยากเห็นน่ะ เขาไม่ธรรมดาจริงครับดูข้างในฮะเพียบ
NGO เยอะมากครับ
อ๋อนี่ไงจริงด้วยครับชนะเลิศรางวัลอันดับที่หนึ่ง เวฟแว้นสูบนอนหกหกชักห้าช่างร้อยสิบห้าโลใครเป็นคนขับให้อะพี่
ก็ไปแข่งครับ
มามาผมเชื่อแล้วครับผมเชื่อแล้วช่างเอกขอฟังเสียงคันนี้เลยสิเป็นยังไงหกหกชักห้าใช่ไหมเหมือนกัน
ครับสตาร์ทมือด้วยครับ
สตาร์ทมือด้วย อะไรจะโหดเบอร์นี้ โหนี่ขนาดเดินเบานะ
ครับผม
รอดด่านได้ไงพี่
<laughs> ขี่ทำเนียนครับ
ทำเนียนกำคัด
ขยับกำคัดไว้ครับเข้าด่าน
เดี๋ยวกำคัดมันก็ช่วยได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะผมว่า
<laughs>
รอดูสองระบบพี่
เร็วๆนี้ทำแน่นอนครับเดี๋ยวรอดูวันอาทิตย์นี้ก่อนถ้าสู้ เค อาร์ ไม่ได้ถ้าแบบ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว คืออาทิตย์นี้จะไปออกทริป
<laughs> ครับ
กับกลุ่มสองที
ครับผม
ถ้าสู้ เค อาร์ ไม่ได้ทำไงพี่
สองระบบแน่นอนครับ
ถ้าสู้ได้ก็คือจบแค่นี้
ครับผม
<laughs> โอ้โห ผมต้องเชื่อนะครับเพราะว่าถ้วยการันตีแล้วไม่ได้อวยนะฮะคนที่มีถ้วยการันตีคือคนที่ทำงานจริงแล้วประสบความสำเร็จจริง แต่ช่างเอกไม่ค่อยออกสื่อนะผมว่าดูแล้ว
<laughs>
ช่างเอกฝากร้านหน่อยเอาใครอยากทำสองระบบแบบนี้รายแรกของของหาดใหญ่ไหมถ้าจะทำรายแรกของหาดใหญ่ใครอยากเป็นรายแรกตรงนี้ครับสกิด
ครับ
Facebook เลย
Facebook ช่างเอกหาดใหญ่ครับ
ตรงนี้นะครับเข้ามาปรึกษาถามได้อยากทำสองระบบงบ
ครับ
สองหมื่นห้าพัน จบไปเลย
ครับ
ประมาณนี้ช่างเอกขอบคุณมากสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ
เอสโมโต Thailand ครับอยู่กับช่างเอกแล้วก็เวฟ จะบอกว่าอะไรเงี้ยซุปเปอร์เวฟหกสิบหกชักห้าสายสายออกทริปคันนี้ครับสวัสดีครับ แม่รอด